สุดยอดไปซื้อมาจากไหนหรือทำเองหรือว่ายังไงคะ
โอ้
ก็สั่งตัดเลยครับผมเพื่อที่นี่โดยเฉพาะครับงานนี้โดยเฉพาะครับผม
โอ้ยขอบคุณ
สั่งตัดเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับผม
แล้วพี่รู้ไหมว่าเนี่ยมันเป็นสายลุงเลยนะสีสายลุงเลยนะ
ใช่ครับเป็นเป็นชุดแนว แอล จี บี ที นะครับเป็นตัวแทนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสังคมนะครับที่เปิดโอกาสยอมรับพวกเราชาว แอล จี บี ที ทุกคนครับผม
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆที่ตั้งใจนะ
ครับ
ครับผม
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่เพชรบูรณ์ครับผม
เดินทางกี่ชั่วโมงครับเดินทางกี่ชั่วโมง
ประมาณห้าชั่วโมงครับผม
ห้าชั่วโมงจากเพชรบูรณ์มานี่
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ต้องไปเตรียมชุดเตรียมอะไรมา
เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ปกติทำอะไรอยู่ที่ไหน
เป็นหมอลำแล้วก็เป็นครูสอนเต้นแล้วก็เป็นแดนเซอร์ประจำให้กับพี่จินตลาภูลาภ
โอ้
ครับผมแล้วก็เป็นคนออกแบบท่าเต้นผลงานเพลงเต่างอยด้วยครับผม
โอ้ยไอเต่างอย
เมื่อสักใช่ครับผม
ที่อย่างเงี้ยเมื่อกี้เราเห็น
โอ้ โหเก่งมากอ่ะเดี๋ยววงหมอลำอะไรทีโปรโมทวงอีกทีที่วงหมอลำคุณชื่อว่า
วงหมอลำคำผุนร่วมมิตรครับผม
ติดต่อได้ยังไงวงหมอลำเนี้ย
ก็ติดต่อได้ทาง แฟนเพจคำผุนร่วมมิตรครับ
แล้วติดต่อคุณได้ยังไง
แล้วก็ติดต่อทางผมได้ เค เอ็น Channel นะครับผมเป็น Facebook นะครับแล้วก็ติดตามผลงานนะครับได้ทางที่ช่องจินตลา Official นะครับแล้วก็ครูนนท์ Channel ครับผม YouTube ครับผม
อ๋อฝากอะไรไปถึงพี่น้องที่ท่านผู้ชมทางบ้าน
ก็ขอฝากนะครับผมขอฝากพวกเราด้วยนะครับแนว แอล จี บี ที คิว ทุกคนนะครับผมพวกเราทุกคนมีความสามารถทุกๆคนนะครับโหวตไม่จำเป็นว่าต้องโหวตให้ผมคนเดียวโหวตให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมให้ทุกคนได้รับรางวัลกลับไปทุกคนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ